ก็ตามไปดูอยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะรู้ต้องดูอยากจะรู้ อยากจะรู้ ต้องดูอยากจะรู้ ตามไปดูตามสิเขาเราทำก็ตามไปดูอยากจะทำไม่ตาม
ไม่ดูแล้วจะเสียใจนะจะบอกให้
เชิญไปดู
อาจารย์หวังกับบังดี วันนี้เสนอตอน
ดูเชิญไปดูไปดูหา
อย่าหักโหม
เข้าใจ ไว้ไว้
ครับพี่มุนาอาลีจะคอยดูติดตามอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดเลยนะครับ
อืม
ครับโอเคครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
อ้าวอ้าวอาลีนี่จะไปไหนเนี่ยมานั่งก่อนโอ้โหแบกของพารุงพารังเชียว <laughs> จะไปไหนเนี่ยมามานั่งนั่งนั่ง
ผมว่า ผมว่าผมน่าจะถามบังดีมากกว่านะครับเห็นของเยอะเลย
อืม <laughs>
คือผมจะไปนอนมัสยิดอะครับ
โอ้โห นี่นายจะไปเอียติกาฟตั้งแต่คืนนี้เลยเหรอโอ้โหนี่มันทุ่มเทจริงๆเลยเว้ยสุดยอดสุดยอด
ที่บ้านไฟดับฮะ
เฮ้ย
พอดีลืมจ่ายค่าไฟครับ
<laughs>
เอ่อแต่ว่าแต่บางคนของมารุมพลังขนาดนี้จะไปไหนครับเนี่ย
นี่บางก็จะไปนอนมัสยิดเหมือนกัน
โอ้
นี่ไปนอนมัสยิดนี่ได้ละหมาดห้าเวลาแถมมีอยู่ใกล้ๆคนทำอิบาดะห์นะที่สำคัญมีอาหารละศีลอดกินฟรีด้วยนี่แถมยังมีคนปลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหสุดยอด
โอ้
perfect เลยนะ
โหมาชาอัลลอฮ์บังเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
อืม เอ้ย
โอ้โหรอมฎอนที่แล้วเนี่ยยังเห็นติดเกมติดฟุตบอลอยู่เลยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วนะครับ
เห็นแววพี่เขยในอนาคตหรือยัง น้องอาลีน้องอาลีของพี่
เกมอ่ะยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินสิ
เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์หวัง
อาจารย์หวัง
ทำหน้าตกใจอย่างกับเห็นยินนะ
อาจารย์หวังไปทำอะไรมาครับเนี่ยทำไมหน้าโทรมอย่างเงี้ย
คนเราอ่ะ มันต้องทุ่มเท ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนอ่ะเราต้องเปลี่ยนให้จริง
โอ้ยโอ้ยจริงจังนี้
เอาล่ะสิครับ เรื่องราวความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ กับภารกิจพิชิตใจหญิงสาว ระหว่างอาจารย์หวังกับบังดี โดยการพยายามกลับตัวเป็นคนดีให้ได้ภายในเดือนรอมฎอนนี้ ดูท่าชักจะวุ่นๆเสียแล้ว จะเป็นอะไรนั้นติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ
ไอ้ที่เรื่องนอนมัสยิดเนี่ยผมทำมาหมดแล้ว
อืม
สภาพผมถึงได้เป็นแบบนี้ไง
เฮ้ย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเรา เอาล่ะ เราต้องทำให้ได้ นอนมาที่มัสยิดนี่แหละ work จะทำอะไรอ่ะมันก็ต้องเตรียมตัวถึงนอนตื่นละหมาดเราจะได้ละหมาดแบบสุภาพผ้าคลุมปูกันยุงยากันหอบนาฬิกาปลุกน้ำหอมแปรงสีฟันและสิ่งสุดท้ายที่ลืมไม่ได้
จะ อยู่แห่งหนไหน ไกลหรือไกลได้ยิน ฟังสิคอยฟังเสียงคอยร้องเรียกมุมิน
และที่ขาดไม่ได้คือลีดทำความดี
เราอยู่ใต้ชั้นฟ้าอยู่เหนือพื้นดิน มารวมมุมินเป็นหนึ่ง เสียงนี้คอยพร่ำบอกเรามารวมใจ รักและ
เอาละวันนี้เราจะอ่านสักสามยุทธ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลิฟลามมีน ซาลิกันกิตาอัลลซี อัลละ อัลลซี อินนัลลซีนาอามานุ อินนัลลซีนาอามานุ
โหอาจารย์หวังหักโหมทำอิบาดะห์จนโทรมขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย มาชาอัลลอฮ์
เปล่า มึงไม่เป็นระเบียบเลย
โหอาจารย์กินกาแฟเยอะขนาดนี้ไม่ได้นอนกี่คืนครับเนี่ย
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งคืน
หนึ่งอาทิตย์
ฮะหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยกินกาแฟหรอกนะกินทีไรเนี่ยตาค้างทุกทีเลย
โอ้ผมว่าอาจารย์หักโหมไปนะครับเห็นไหมเนี่ยพลาดทุกที่เลยทำงานก็ได้ไม่เต็มที่ด้วย
โอ้ โอ้ยเนี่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 ยอายุอาจารย์อานามอาจารย์ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนี่นี่แล้วยังหักโหมแบบนี้นี่ถ้าเป็นผมนี่รัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนี่ยืนละหมาดตะเราะเวียห์ข้างๆผมเนี่ยรับรองสู้ผมไม่ได้นะผมน่ะบางดีนะอืม
นี่นี่นี่นายมันเนี่ยอย่ามาตะกุบบิด ตะตะกับบิด ตะกับบด
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว ผมว่าอาจารย์หวังหักโหมไปนะครับอย่างเนี้ยอิสลามไม่ชอบอิสลามไม่ได้ส่งเสริมและอัลเลาะห์ไม่พอใจด้วยเพราะมันทำให้ศาสนาดูยาก และเรื่องที่อาจารย์หวังไปนอนมัสยิดอ่ะผมมารู้อยู่แล้วแต่ผมคิดไปคิดมาบ้านผมก็ไฟดับตอนแรกว่าจะไปนอนด้วยเหมือนกัน แต่ก็ พอรู้แล้วเนี่ยก็ไม่เอาดีกว่าผมก็เอาเงินไปจ่ายค่าไฟแล้วก็ไปละหมาดแล้วก็อ่านกุรอานที่มัสยิดก็พอแล้วพอกลับมาบ้านแล้วก็อ่านหนังสือสอบแค่นี้ก็ดีแล้ว
เออบางดีก็ว่าเหมือนกันบางดีว่าบางดีจะไม่หักโหมแล้ว นี่แต่ว่าบางดีไม่ใช่ไม่ไหวนะบางดีจริงๆแล้วฟิตมากๆแต่ว่าบางดีนี่ไม่อยากไม่ให้ไม่อยากให้อัลเลาะห์ไม่พอพระทัยมากกว่านั้น
เหรอ
เออวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับแล้วผมต้องไปรายงานสถานการณ์ให้พี่มูนาฟังอีกเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันวันหลังนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ภารกิจของอาจารย์หวังกับบังดียังคงดำเนินต่อไปใครจะเป็นผู้ชนะใจมูนาพี่สาวอาลีโปรดติดตามอินชาอัลลอฮ์
อยากจะรู้ต้องดูอยากจะรู้ อยากจะรู้ ต้องดูอยากจะรู้
อาจารย์หวังพูดยาวนะเนี่ยหวัง
เขาได้ทำ
บางดีแค่อ่าอันนี้เป็นคนรักของดูแลของมากมายอินนะลิลลาทำไงดีโอ้ความดันขึ้นเลยนี่
เชิญไปดู